ระพิน พี่ต้องระมัดระวังตัวให้มากนะคะ หน้าที่การงานของพี่ถึงแม้จะมีรายได้อย่างงดงาม แต่มันก็เต็มไปด้วยอันตรายอ่ะ วันหนึ่งพี่อาจจะเพลี่ยงพล้ำเสียทีเขา จ้ะพี่ระวังตัวเสมอ พี่เองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะยึดงานบาร์เป็นอาชีพหรอก เพราะมันเสี่ยงอันตราย แต่จะทำอย่างไรได้ เมื่อมันยังไม่มีงานอื่นที่ดีกว่านี้ก็ต้องทนทำมันไปก่อน เมื่อเรากินเงินเดือนเขา เราก็ต้องทำงานเขาให้คุ้มค่า ในวงการนักเลงอันธพาลทั้งหลาย ต่างรู้สึกทึ่งและสนใจที่พี่สุขจอมนักเลงของย่านบางรัก ถูกเจ้าหนุ่มรูปหล่อโค่นที่สุริวงศ์คาบาเรตเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาแล้วนี้ ชื่อเสียงของเสือดำในนามของพินได้ระบือไปทั่ว พวกนักเลงไม่มีใครรู้จักว่าพินเป็นนักเลงพวกไหน พี่สุขกับสมุนทั้งหลายคงตกเป็นผู้ต้องหาของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่คดีนี้เสือดำกับฮกซัมผู้จัดการบาร์ไม่ต้องการเอาความกับสุข ดังนั้นเรื่องราวจึงสิ้นสุดลงที่ชั้นโรงพัก เมื่อสุขยอมใช้ค่าข้าวของที่แตกหักเสียหายแก่ฮกซัมและให้เงินทำขวัญแก่ขุนโจรอีกร้อยบาท สุริวงศ์คาบาเรตคงดำเนินการค้าต่อไปด้วยดี ไม่ปรากฏว่าพี่สุขหรือลูกน้องของเขาตลอดจนนักเลงถิ่นอื่นๆมาก่อความเดือดร้อนรำคาญให้อีกเลย บัดนี้เสือดำหรือพินผู้ควบคุมบาร์กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่และเป็นบุคคลสำคัญยิ่งแห่งสถานที่นี้ฮกซัมรักใคร่และไว้วางใจเขามาก มอบอำนาจอันเด็ดขาดในการปกครองพนักงานและผู้หญิงบาร์ทั้งหมดให้กับขุนโจร กิจการของบาร์เจริญขึ้นเพราะที่สุริวงศ์คาบาเรตไม่มีเหตุต่อยตีรันฟันแทงกันบ่อยๆเหมือนที่บาร์อื่นๆวันคืนผ่านพ้นไปตามลำดับขุนโจรกับวนิดาเมียรักของเขาได้อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันด้วยความรัก ต่างฝ่ายต่างถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน ทั้งสองมีความเป็นอยู่อย่างเงียบเงียบไม่กล้าที่จะแสดงตัวที่ชุมนุมชน ทั้งนี้เพราะวนิดามีมิตรสหายในพระนครนี้มากมาย ซึ่งทุกคนรู้ดีว่าหล่อนก็คือเมียของเสือดำจอมโจร ถ้าหากว่าหล่อนไปไหนกับเสือดำและบังเอิญได้พบกับเพื่อนฝูงเข้า มิตรสหายของเสือดำก็จะรู้ทันทีว่าเขาคือเสือดำและนั่นย่อมหมายถึงภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากน้ำมือของเจ้าหน้าที่ ซึ่งตำรวจคงไม่หวังจับเป็นแน่ วนิดาได้จ้างหญิงชราคนหนึ่งเป็นคนรับใช้และเป็นเพื่อนหล่อนแกชื่อป้าแป้นเป็นคนแก่ที่มั่นอยู่ในศีลธรรมขยันขันแข็งมากช่วยทำงานบ้านซักรีดเสื้อผ้าตลอดจนหุงหาอาหารทำให้วนิดาเบาใจและมีเวลาพักผ่อนมาก หล่อนกับเขาเคยเสี่ยงภัยไปดูภาพยนตร์รอบบ่ายด้วยกันหลายครั้งแล้วบางทีก็ออกจากบ้านไปหาซื้อของหรือไปเดินเล่นด้วยกันแทบจะเรียกว่าเดินกระทบไหล่ตำรวจก็ได้ เพราะไม่มีตำรวจคนใดรู้ระแคะระคายว่าเขาคือขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ ตอนพลบค่ำวันหนึ่งขณะที่ขุนโจรกำลังแต่งตัวอยู่ในห้องนอนเตรียมตัวจะไปทำงานที่บาร์เหมือนเช่นเคย วนิดาก็แอบเข้ามาในห้องและยืนอยู่ข้างหลังเขามองดูผัวรักหล่อนอย่างชื่นชม หล่อนสัพพยอกเขาไม่เห็นเสือดำบรรจงหวีผม สวยแล้วค่ะระพิน ดาชักสงสัยเสียแล้ว <laughs> สงสัยอะไรจะดา สงสัยว่าพี่คงจะรักกับแม่ partner สาวที่บาร์สักคนหนึ่งนะสิคะ เขาโยนหวีลงไปบนโต๊ะทันทียกมือขยี้ศีรษะให้ผมยุ่ง อืม ถ้างั้นผมก็ไปแบบนี้ละเขาพูดยิ้มยิ้ม ดาจะได้ไม่ต้องกินแหนงแคลงใจพี่เป็นแน่เชียววนิดาหัวเราะอย่างร่าเริง <laughs> ตายตายอุตส่าห์บรรจงหวีเสียเป็นนานดาล้อเล่นนิดเดียวก็ยี่เสียยุ่งหมดเลยเขาดึงหล่อนเข้ามาโอบกอดและก้มลงจูบเบาๆหยิบหวีพลาสติกส่งให้หล่อน หวีผมให้พี่หน่อยสิจ้าดา หล่อนกระพุ่มมือไหว้เขาและหวีผมให้เขาขุนโจรยิ้มสดชื่นอบอุ่นเป็นสุขใจอย่างที่สุดระพินขา วันนี้วันเสาร์ต้นเดือนที่บาร์คงสนุกมากนะคะคงจะมีคนแน่นผิดปกติ จ้า พี่ก็เข้าใจเช่นนั้นนะ เมื่อคืนที่แล้วมากล่อยเต็มทนเลยเออ คืนวันเนี้ยเขามีการประกวดเต้นรำด้วยนะ ผู้ชนะเลิศจะได้รับถ้วยเงินของท่านผู้จัดการเป็นเกียรติยศและจะได้รับบัตรพิเศษลดค่าอาหารและเครื่องดื่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดปีด้วย หรือคะ แหมดาเด็กดูจังเลยอ่ะให้ดาแอบไปด้วยคนไม่ได้หรือคะเขาลืมตาโพลง ไปสิจ้าดาโธ่พี่ไม่รู้จริงๆว่าดาชอบเต้นรำ หล่อนยิ้มให้เขา ดาเต้นไม่เป็นหรอกค่ะแต่ชอบดูอ่ะเมื่อดาเรียนหนังสืออยู่ในกรุงเทพอ่ะทุกครั้งที่เขามากวดลีลาศที่สวนอัมพรหรือบางปูดาเป็นต้องชวนเพื่อนๆไปดูเสมอ ขยกมือจับคางหล่อนแต่งตัวเข้าที่รักไม่ต้องเร่งร้อนหรอกจ้ะ เรามีเวลาอีกเกือบชั่วโมงอ่ะนี่เพิ่งทุ่มกว่าเท่านั้นเองท่านผู้จัดการท่านปรารภบ่อยๆว่าท่านก็อยากรู้จักวนิดา คืนนี้พี่จะได้แนะนำให้น้องรู้จักกับท่าน แววตาของวนิดาเป็นประกายแจ่มใส หล่อนไม่ได้ดีใจที่จะได้ไปชมการประกวดลีลาศ แต่หล่อนดีใจที่ได้อยู่ใกล้ชิดเขาไปทำงานกับเขาและกลับบ้านพร้อมๆกับเขา ดาจะแต่งชุดไหนดีล่ะคะระพิน <laughs> ชุดไหนก็ได้จ้ะดา คนสวยอย่างดาของพี่แต่งชุดไหนสีอะไรก็งามตาทั้งนั้นน่ะ หล่อนกอดคอเขาและจูบเขาอย่างรวดเร็ว นี่แน่หวานนัก ให้เวลาดาของพี่แต่งตัวสักยี่สิบนาทีนะคะ ดาจะนุ่งกระโปรงสีเทาสวมเสื้อแพรสีแดงเลือดนกที่พี่ชอบ เขาสั่นศีรษะ เปล่า พี่ไม่ได้ชอบเสื้อ แต่พี่ชอบเจ้าของเสื้อ วนิดายิ้มอ่อนหวาน น่ากลัวว่ารพินจะไปพูดเพราะๆอย่างนี้กับแม่ผู้หญิงบาร์นี้เป็นแน่เลย และหล่อนก็ยกมือชี้หน้าเขา คอยดูนะ คืนนี้ดาจะไปคอยสังเกตดู ถ้าเห็นพี่มีท่าทางกับใครแล้วก็ ดาต้องเหี่ยวพี่แน่ <laughs> ความรักของพี่ไม่มีจะเผื่อแผ่ให้ใครอีกแล้ว ดาจ๋า มีอยู่เท่าไหร่ก็มอบให้ดาจนหมดสิ้น แต่งตัวสิจ้าดา ไปกับพี่คืนนี้นะ ใครๆเขาต้องมองดาตาเป็นมันทีเดียว มองทำไมคะ ขุนโจรพูดยานข่าง ก็มองเพราะดาของพี่สวยน่ารักน่าเอ็นดูนะสิ วนิดายิ้มอายๆเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าจัดแจงแต่งตัวอย่างรีบร้อนเพราะกลัวว่าสามีจะต้องไปทำงานล่าช้ากว่าปกติ อาจจะถูกผู้จัดการตำหนิได้ มันเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเศษ ที่หน้าสุริวงศ์คาบาเรต รถยนต์เก๋งชนิดต่างๆจอดอยู่เรียงรายเป็นแถว มันเป็นคืนที่สุริวงศ์คาบาเรตได้รับรองแขกที่มาเที่ยวอย่างอุ่นหนาฝาคั่งผิดปกติ เสียงจัสแบนด์คางกระหึ่ม หนุ่มสาวพากันจับคู่ลีลาศอยู่บนฟลอร์ท่ามกลางแสงไฟสีต่างๆซึ่งประดับอยู่รอบบริเวณบาร์ โต๊ะอาหารแทบทุกโต๊ะเต็มไปด้วยนักเต้นรำและนักเที่ยวกลางคืนซึ่งพากันแสวงหาความสุขในยามราตรี เสือดำไม่ต้องทำงานอะไรนอกจากคอยป้องกันระงับเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นในบาร์ เขากับวนิดานั่งสนทนากันเงียบๆอยู่ในมุมมืดแห่งหนึ่ง วนิดารู้สึกเพลินตาเพลินใจอย่างยิ่งสภาพของสุริวงศ์คาบาเรตราวกับอุทยานสวรรค์กลิ่นน้ำหอมกลิ่นเหล้าและควันบุหรี่หอมตลบอบอวล ขณะที่ดนตรีกำลังบรรเลงเพลงบลูแดนโนฟในจังหวะวอลซ์สุภาพสตรีเจ้าของร่างสูงโปร่งคนหนึ่งแต่งกายชุดสีชมพูถือกระเป๋าพลาสติกสีดำได้เดินผ่านหมู่กระถางปาล์มมายังโต๊ะที่ขุนโจรและวนิดานั่งอยู่ หญิงสาวผู้นี้คือเอมอ่อนเป็นเพื่อนนักเรียนของวนิดาและเป็นภรรยายอดรักของร้อยตำรวจโทอำนวยวิมลอัดนายตำรวจสันติบาลที่บรรดาขุนโจรทั้งหลายหวั่นเกรงฝีมือของเขา เอมอ่อนเพิ่งเข้าพิธีสมรสกับเสือร้ายแห่งสันติบาลเมื่อต้นเดือนนี้ หล่อนกำลังจะเดินไปที่บาร์เพื่อขอโทรศัพท์พูดไปทางบ้านหล่อนด้วยกิจธุระบางอย่างแต่การเต้นรำยังไม่จบเพลงผ่านฟลอร์ไปไม่ได้ เอมอ่อนจึงต้องเดินอ้อมมาทางนี้ เอมอ่อนมองดูวนิดาโดยไม่สู้จะสนใจเท่าใดนักแต่เมื่อวนิดาเงยหน้าและเห็นถนัดภรรยาสาวของเสือสันติบาลก็หยุดชะงักยกมือขวาทาบอกร้องขึ้นดังๆวนิดา ความดีใจที่พบเพื่อนเก่าทำให้วนิดาลืมนึกถึงผัวหล่อนพุดลุกขึ้นยืน เอมออนโอ้ เธอหรือจะเนี่ยสองสาวโผล่เข้ากอดกัน จะทราบข่าวเธอจากหนังสือพิมพ์แล้ว เธอไปยังไงมายังไงกันเนี่ยวนิดา วนิดาสะดุ้งเล็กน้อยนึกถึงขุนโจรทันทีหล่อนหันขวับมาทางเขาแต่เสือดำมีปฏิภาณเฉียบแหลมยิ่งรีบลุกขึ้นก้มศีรษะให้วนิดาแล้วพูดว่า เชิญคุณตามสบายครับผมจะไปทำงาน ถ้าต้องการอะไรกรุณากดกริ่งเรียกเด็กรับใช้นะครับวนิดายิ้มให้เขา ค่ะขอบคุณมาก และหล่อนก็เปลี่ยนสายตามาที่เพื่อนเก่าของหล่อนเอ็มออนฉันแยกทางกับเสือดำแล้ว เรามานั่งคุยกันเถอะที่รักดีใจเหลือเกินที่ฉันได้พบเธออีกเอมออนบีบมือวนิดาแน่นมิตรภาพยังซาบซึ้งอยู่เหมือนเช่นเดิม ไปคุยกับฉันทางโน้นเถอะจ้าฉันมากับคุณพี่โน่นเขานั่งอยู่นั่นน่ะเราไปงานแต่งงานของเพื่อนคนหนึ่งกลับมาผ่านมาทางนี้ได้ถือโอกาสแวะมาดูเขาประกวดเต้นรำ วนิดายิ้มเศร้าๆเธอแต่งงานแล้วจ้าแต่งเมื่อเร็วๆนี้เองเพื่อนฝูงของเราทุกๆคนน่ะไปกันพร้อมหน้าเลยขาดแต่เธอคนเดียวอ่ะผัวของฉันก็คือร้อยตำรวจโทอำนวยวิมลอัดนายตำรวจสันติบาลกองปราบพิเศษที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดัง ไปสิเจ้าวนิดาฉันจะได้แนะนำเขาให้รู้จักกับเธออ๋อเธอมากับใครอ่ะที่รักวนิดาหน้าซีดเผือดหล่อนมองไปทางสุภาพบุรุษหนุ่มซึ่งอยู่ในเครื่องแต่งกายแบบสากลและกำลังมองมาที่หล่อนกับเอมอ่อนความรู้สึกบอกกับตัวเองว่าเขาคือร้อยตำรวจโทอำนวยสามีของเพื่อนวนิดานึกเป็นห่วงผัวรักของหล่อนทันทีและนึกฉิวตัวเองที่ไม่ควรมาเที่ยวที่บาร์นี้อ่า ฉันนัดกับเพื่อนผู้ชายของฉันคนหนึ่งที่นี่จะเอมออนนัดพบกันสองทุ่มครึ่งเขาจะช่วยหางานให้ฉันทำอย่าให้ฉันพบกับผัวเธอเลยนะเอมออนเขาจะต้องซักไซ้ไล่เลียงฉันในเรื่องของเสือดำ ซึ่งฉันไม่อยากเลื้อฟื้นความหลังขึ้นมาพูดอีกเพราะมันกระทบกระเทือนใจฉัน เสือดำอ่ะก็สมัครใจเป็นโจรต่อไปฉันจึงขอแยกทางกับเขา พูดจบวนิดาก็นึกเสียใจที่หล่อนไม่น่าจะพูดเช่นนี้เขาควรจะบอกเอมออนว่าเสือดำตายไปแล้วดังข่าวที่หนังสือพิมพ์ลง เอมออนยิ้มให้วนิดา ดาจ๋าไปรู้จักกับอำนวยเถิดที่รักเขาคงจะได้รับประโยชน์จากเธอในเรื่องเสือดำไม่มากก็น้อยอ่ะทางตำรวจได้รู้ความจริงแล้วว่าเสือดำมันยังมีชีวิตอยู่แต่เขาหลบหนีเข้ามาในพระนครและปล้นนายอำเภอคนหนึ่งบนรถไฟและทำการอย่างอุกอาจมีผู้หญิงร่วมมือเขาคนหนึ่งอ่ะอ๋อคงจะเป็นเมียใหม่ของเขาแน่เลยเขาปืนขู่นายอำเภอราชบุรีคนนั้นด้วยนะและบังคับให้กระโดดหน้าต่างรถไฟขณะที่รถไฟกำลังแล่น นายอำเภอผู้เคราะห์ร้ายรับบาดเจ็บสาหัส พวกชาวนานำไปรักษาตัวที่บ้านเป็นเวลาครึ่งเดือนน่ะเมื่อนายอำเภอนั้นหายป่วยตำรวจก็รู้ว่าเสือดำน่ะยังไม่ตายและอาจจะเข้ามาอยู่ในกรุงเทพนี้ไปสิเจ้าวนิดาอำนวยของฉันสปอร์ตและใจดีมากนะ วนิดาหายใจไม่ทั่วท้อง รอนมีอากับกิริยากระสับกระส่ายสั่นศีรษะช้าๆ อย่าให้ฉันไปรู้จักกับเขาเลยจ้า ในเวลาเดียวกันร้อยตำรวจโทอำนวยก็พาตัวเองเดินตรงเข้ามาหาภรรยายอดรักของเขาเขาเข้าใจเองว่าวนิดาต้องเป็นเพื่อนเก่าของเอมอ่อนจึงลุกเดินมาจากโต๊ะเพื่อจะชวนวนิดาไปนั่งร่วมโต๊ะกับเขาวนิดาอกสั่นขวัญแขวนท่าทางเป็นพิรุธเต็มตัวเอมอ่อนแลเห็นสามีของหล่อนก็ปราดเข้าไปฉุดแขนเขาพาเข้ามาหาวนิดา หน่วยคะนี่คือวนิดาเพื่อนเก่าของออนวนิดาที่ออนเคยเล่าให้ฟังไงคะ เสือแห่งสันติบาลลืมตาโพลงเขายกมือไหว้หล่อนสวัสดีครับคุณวนิดา คุณ วนิดาเกือบจะลืมรับไหว้เขาหล่อนฟื้นยิ้มอย่างยากเย็น คุณคงทราบชื่อของดิฉันแล้ว ครับผมทราบดี วนิดารีบพูดกับเขา ดิฉันเป็นอิสระแล้วค่ะคุณอำนวยดิฉันมาอยู่กรุงเทพหลายเดือนแล้วดิฉันแยกทางกับเขาเพราะเขาอ่ะไม่ยอมกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี สันติบาลหนุ่มสนใจกับวนิดาอย่างยิ่งเขาเป็นนายตำรวจที่มีไหวพริบรอบตัว กิริยาของหล่อนมีพิรุธมากอำนวยเชื่อว่าบัดนี้เสือดำอยู่ในพระนครนี้แล้วเขาไม่เชื่อเป็นอันขาดที่วนิดาบอกว่าเลิกกับเสือดำเพราะตามคำสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจวนิดาหลงรักขุนโจรผู้นี้อย่างยิ่งและวนิดากำลังมีความผิดติดตัวในฐานที่นำเสือมเหศวรยกไพร่พลโจมตีหน่วยกองปราบพิเศษ แย่งเสือดำให้รอดพ้นจากการควบคุมของเจ้าหน้าที่ได้ อำนวยคิดว่าเขาจะต้องจับหล่อนแน่ๆแต่ไม่ใช่เวลานี้ ปัญหาที่สำคัญที่เขาอยากทราบก็คือวนิดาพักที่ไหนและหล่อนมาที่นี่ทำไมมีการเกี่ยวข้องอะไรกับบาร์นี้หล่อนเป็นผู้หญิงสวยการมาเที่ยวคนเดียวย่อมเป็นการผิดวิสัยเชิญคุณไปร่วมโต๊ะรับประทานอาหารและเครื่องดื่มกับเราเถอะครับ ผมรู้สึกยินดีมากที่ได้รู้จักกับคุณ เอ่อค่ะเชิญเชิญคุณกับเอมออนไปก่อนนะคะ ดิฉันน่ะจะจะเข้าไปทางธุระหลังบาร์สักประเดี๋ยว หล่อนพูดตะกุกตะกักรีบเดินไปจากที่นั่นทันทีด้วยความตั้งใจที่จะบอกให้ขุนโจรหลบหนีไปจากสถานที่นี้เพราะเหตุการณ์เข้าสู่ขั้นคับขัน ร้อยตำรวจโทอำนวยมองตามหล่อนจนลับตา พี่จะจับวนิดาเอมออน เอมออนลืมตาโพลง อุ๊ยตายจะทำไมข้ามหน่วย หล่อนเป็นนางโจร สมรู้ร่วมคิดกับเสือดำผัวของหล่อนและมีความผิดที่ร่วมมือกับเสือมเหศวรต่อสู้หน่วยกองปราบพิเศษยังชิงเสือดำไปจากการควบคุมของตำรวจพี่ต้องจับกุมหล่อนตามหน้าที่ โธ่อำนวย วนิดาเขาเลิกกับเสือดำแล้ว อย่าไปเชื่อหล่อนเอมออนถึงเลิกกันจริงวนิดาก็ยังมีความผิดอยู่นั่นเองรอพี่อยู่นี่พี่จะเข้าไปตามวนิดา แล้วเขาก็เดินตรงไปทางหลังบาร์อย่างรีบร้อน วนิดาเที่ยวตามหาขุนโจรตามห้องต่างๆในที่สุดก็พบเขาที่อยู่ในที่มืดข้างห้องครัว วนิดาร้องเรียกเขาดังๆวิ่งเหยาะๆเข้ามาหา พี่ เสือดำหันขวับมาทางหล่อนมือทั้งสองของเขาล้วงปืนอยู่ในกระเป๋ากางเกงในท่าเตรียมพร้อม ระพินหนีเร็วค่ะเพื่อนของดาวเป็นนายร้อยตำรวจสันติบาลไม่ปลอดภัยเสียแล้วล่ะค่ะขุนโจรยิ้มอย่างใจเย็น ดาบอกเขาหรือว่าพี่เป็นใคร เปล่าค่ะดาปลดกับเขาว่าดาเลิกกับพี่แล้วและหลบหนีมากรุงเทพผัวของเอ็มออนที่ร้อยตำรวจโทอำนวยค่ะ ขุนโจรสะดุ้งเฮือกร้อยตำรวจโทอำนวยเคยปะทะกับเขาในระยะใกล้ชิดสามครั้งแต่เขาหนีมาได้อย่างหวุดหวิดสันติบาลหนุ่มคนนี้กล้าหาญชาญชัยที่สุด ไปวนิดาหนีออกจากบาร์ไปเดี๋ยวนี้พี่หมดหวังที่ได้ทำงานที่นี่ต่อไปแล้วหนีแล้วขืนชักช้าพี่จะต้องเสียที่คุณอำนวย ทันใดนั้นเองเสือแห่งสันติบาลก็ปรากฏตัวขึ้นเขาเลี้ยวมุมเรือนต้นไม้ออกมาและหยุดชะงักเมื่อแลเห็นวนิดากำลังยืนอยู่กับขุนโจรมีอะไรบางอย่างบอกให้เขารู้ว่าคู่สนทนาของวนิดาคือเสือดำ อำนวยล้วงกระเป๋าหยิบรีวอลเวอร์คู่มือขึ้นมา ขุนโจรใช้ความว่องไวฉับพลันกระชากแขนเมียรักของเขาพาวิ่งหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจไอ้ดำหยุด ร้อยตำรวจโทอำนวยร้องลั่นยกปืนพกขึ้นยิงขู่หนึ่งนัดแล้ววิ่งไล่ เสียงปืนทำให้การลีลาศต้องหยุดชะงักลงทันทีความกาลาหลอลหม่านเกิดขึ้นแล้วไม่มีใครทราบว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น เสือดำเข้ายึดที่มั่นข้างเรือนพักของผู้จัดการบาร์เมื่อเขาเห็นสันติบาลหนุ่มวิ่งเข้ามาหาเขากระสุนปืนพกในมือขวาของเสือดำก็แผดคำรามขึ้นสองนัด นายตำรวจหนุ่มรีบฟุบตัวลงหมอบข้างกอไม้ยกปืนพกขึ้นยิงโต้ตอบ ขุนโจรไม่ได้เสียขวัญกำลังใจเลยเขาหันมาพูดกับวนิดาซึ่งยืนตัวสั่นงันงกอยู่ข้างๆเขาส่งปืนพกให้หล่อนหนึ่งกระบอก ที่รัก ถ้าเราตายอ่ะก็จะนอนตายเคียงกันดาจ้ะเอาปืนกระบอกนี้ไปป้องกันตัวและคอยช่วยพี่จนกระสุนนัดสุดท้ายช่วยพี่หน่อยวนิดารีบเข้าไปในห้องผู้จัดการและยกสวิตช์ไฟใหญ่ขึ้นเสียทำลายมันเสียได้ยิ่งดีเราจะได้อาศัยความมืดกำบังตัวหนีเล็ดรอดไปจากบาร์นี้ได้ วนิดายิ้มให้เขา ค่ะแต่จะตายกับพี่ และหล่อนก็วิ่งไปยังห้องผู้จัดการ เสือแห่งสันติบาลกับขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ต่างระดมยิงกันด้วยปืนพกประกายไฟวูบวาบที่ปากกระบอกปืนพร้อมกับเสียงระเบิดของกระสุนปืนดังกึกก้องประชาชนชายหญิงที่อยู่ในบาร์ต่างแตกตื่นวิ่งหนีล้มลุกคลุกคลาน เสียงผู้หญิงบาร์ร้องหวีดวายนายฮกซัมไม่ทันรู้เรื่องอะไรก็รีบโทรศัพท์ไปยังสถานีตำรวจเจ้าของท้องที่แจ้งให้ทราบว่าที่บาร์กำลังปะทะกันด้วยปืนพกขอให้ส่งเจ้าหน้าที่มาระงับเหตุโดยเร็ว ปืนพกกระบอกในมือขวาของเสือดำหมดกระสุนแล้วเขาจึงเก็บมันไว้ในกระเป๋าแล้วใช้ปืนพกที่ถืออยู่ในมือซ้ายต่อไป ต่างฝ่ายต่างยิงโต้ตอบ ร้อยตำรวจโทอำนวยไม้มั่นปั้นมือที่จะสังหารขุนโจรให้ได้เพราะหมายถึงความชอบอันมากมายในทางราชการตำรวจแสงไฟฟ้าสว่างจ้าราวกับกลางวันดับพรึบลงแล้วด้วยการกระทำของวนิดาราวก็อยู่ในถ้ำ เสือดำพละจากที่กำบังวิ่งตรงมาทางหน้าบาร์เขาแลเห็นเงาตะคุ่มเพ่นลงมาจากบันไดพอดีดา เขาร้องเรียกหล่อน ค่ะดาอยู่นี่ค่ะ ขุนโจรวิ่งมาหาหล่อนพาวนิดาอ้อมมาทางซ้ายมือเพื่อลวงตำรวจให้เข้าใจผิดคิดว่าเขากับวนิดาวิ่งหนีออกทางหลังบาร์ เสือดำยิงกระหน่ำไปทางที่มั่นของสันติบาลหนุ่มอีกสองสามนัด แต่อำนวยก็หาได้หวั่นเกรงกระสุนปืนของขุนโจรไม่เขาลุกขึ้นจากที่กำบังวิ่งติดตามเสือดำในระยะกระชั้นชิด ด้วยปฏิภาณอันเฉียบแหลมระพินพาเมียของเขาฝ่าเข้าไปในกลุ่มประชาชนซึ่งกำลังยืนอลหม่านกันอยู่กลางฟอร์คราวนี้ร้อยตำรวจโทอำนวยก็ไม่อาจจะทราบได้ว่าเสือดำกับวนิดาอยู่ที่ไหน ก็ความมืดนั่นเองช่วยกำบังขุนโจรกับภรรยาเขาไว้ ประชาชนพากันหลั่งไหลออกไปจากบาร์เบียดเสียดเยียดยัดกันที่หน้าประตูเสือดำจูงมือวนิดารีบเบียดกลุ่มประชาชนออกไปโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ พอร่างของเขากับวนิดาพ้นประตูหน้าบาร์ไฟฟ้าในบาร์ก็เปิดสว่างจ้า เพราะพนักงานบาร์คนหนึ่งช่วยสับสวิตช์ไฟลงตามเดิม ร้อยตำรวจโทอำนวยถือปืนพกวิ่งออกมานอกถนนใหญ่เขาลาเห็นหลังวนิดาไวๆเพราะจำเครื่องแต่งกายเขาหล่อนได้และนอกถนนมีแสงไฟฟ้าส่องสว่างเสือดำกำลังพาหล่อนเดินไปจากบริเวณหน้าบาร์อย่างร้อนรน เสือแห่งสันติบาลร้องตะโกนเรียกตำรวจยามรักษาการซึ่งเพิ่งกระหืดกระหอบมาให้ร่วมมือกับเขาไล่จับขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ รถยนต์เก๋งแบบหลังสงครามคันหนึ่งจอดรอคอยนายของตนอยู่ห่างจากบาร์ประมาณร้อยเมตรคนขับรถกำลังหันหน้ามองมาทางบาร์ด้วยความอยากรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นพอเขาได้ยินเสียงปืนพกดังถนัดหลายนัด ขุนโจรจูงเมียรักของเขามาหยุดยืนอยู่ข้างรถในเวลาเดียวกันกับที่ร้อยตำรวจโทอำนวยพาตำรวจยามในเครื่องแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์คนหนึ่งวิ่งตรงเข้ามา เขาเปิดประตูตอนหลังออกคนขับรถหนุ่มหันขวับมาทางเขาแต่แล้วก็ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อแลเห็นปากกระบอกปืนพกของขุนโจรจ้องหมายระดับศีรษะของเขาเสือดำพาวนิดาขึ้นมาบนรถอย่างรวดเร็วและปิดประตูไว้ น้องชายพากันไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุดถ้าแกยังไม่อยากตาย คนขับรถหน้าซีดเผือดตัวสั่นงันงก เออนี่นี่นี่รถอธิบดีนะครับเสือดำหัวเราะอย่างขบขัน <laughs> ก็ดีสิน้องชายว่าไม่เคยมีโอกาสได้นั่งรถเก๋งของคนใหญ่คนโตเลยอย่าชักช้าตำรวจกำลังไล่อัวมาหรืออย่าตกใจนะถ้าอัวจะบอกลือว่าอัวคือเสือดำเจ้าพ่อสุพรรณบุรีเร็วสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นอัวยิงลือแน่ๆด้วยอำนาจปืนพกของเขาเนสเก๋งถูกสตาร์ทเครื่องทันทีและเคลื่อนออกจากที่ตามคำสั่ง ร้อยตำรวจโทอำนวยกับพลตำรวจยามไม่อาจจะใช้ปืนยิงได้เพราะเกรงว่าจะถูกประชาชนเข้าดังนั้นจึงขึ้นรถเก๋งอีกคันหนึ่งไล่ติดตามขุนโจรทันที ขุนโจรรู้สึกตัวว่าฝ่ายเจ้าหน้าที่ไล่กวดเขาด้วยรถยนต์ก็รีบปีนข้ามมานั่งคู่คนขับยกปากกระบอกปืนพกจี้เอวคนขับรถ หยุดน้องชายหยุดเดี๋ยวนี้และแกลงไปจากรถแกขับช้ามากไม่ทันใจกันเลยให้กันขับเองดีกว่าวะ ตอบกันก่อนเจ้าของรถคันนี้บ้านอยู่ที่ไหน อยู่อยู่ถนนสุโขทัยครับคุณหลวงประกอบธุรการ ดีแล้วหยุดรถเถอะไอ้น้องชายคนขับรถต้องกระทำตามคำสั่งของขุนโจรด้วยความเกรงกลัวเหลือที่จะกล่าวเสือดำบังคับให้เขาลงจากรถต่อจากนั้นขุนโจรขับเนสเก๋งวิ่งปราดอย่างรวดเร็ว รถของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ห่างจากรถของเขาประมาณสองร้อยเมตรเศษ อีกคู่หนึ่งก็มาถึงหัวถนนสุริวงศ์ด้านจุฬาลงกรณ์เสือดำบังคับรถให้เลี้ยวซ้ายมือไปทางสามย่านเกือบจะปะทะกับรถเก๋งอีกคันหนึ่งซึ่งวิ่งสวนมาอย่างรวดเร็ว รถเก๋งคันนี้เป็นรถของชาวต่างประเทศแล่นตรงไปยังศาลาแดง ร้อยตำรวจโทอำนวยมาถึงมุมถนนสุริวงศ์ก็เข้าใจผิดคิดว่ารถของชาวต่างประเทศที่วิ่งไปข้างหน้าลิบๆราวกับลูกธนูคือรถของขุนโจรจึงสั่งให้คนขับบังคับรถให้เลี้ยวขวาแล่นติดตามไปทันที เสือดำปลอดภัยแล้วเนสเก๋งเลี้ยวขวาเข้าถนนพญาไทที่สี่แยกสามย่านความเร็วของรถช้าลงเข็มวัดระยะความเร็วอยู่ที่เลขสี่สิบเสือดำหันมามองดูข้างหลังเขาตลอดเวลา เราพ้นภัยแล้วที่รักเขาพูดอย่างโล่งใจ พี่ขับรถเก่งไหมจ๊ะวนิดา วนิดาถอนหายใจหนักๆนึกแปลกใจในความเยือกเย็นของเขาการหนีสันติบาลมันเหมือนกับว่าเขาเล่นเอาเถิดขุนโจรไม่มีท่าทางตื่นตระหนกตกใจเลย อย่าเพิ่งคิดว่าปลอดภัยค่ะจิตใจของดาไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเราจะทำอย่างไรกันต่อไปคะระพิน <laughs> ขับรถเที่ยวตากลมเล่นสักชั่วโมงหนึ่งก่อนนะและเอารถไปทิ้งไว้ที่ถนนสุโขทัยขึ้นสามล้อกลับไปนอนบ้านเรา